รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาร่วมส่งมอบอุปกรณ์สนับสนุนการฟื้นฟูผู้ป่วยแก่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
หน่วยวิจัยวัสดุและนวัตกรรมทางการแพทย์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ร่วมกับบริษัทวิจัยก้าวหน้าจำกัด และห้างหุ้นส่วนจำกัด Upper Top Enterprise ส่งมอบเตียงผู้ป่วยไฟฟ้านวัตกรรม เอ อาร์ Care รุ่น สาม ไก และอุปกรณ์ช่วยรับประทานอาหารสำหรับผู้ป่วยนิ้วล็อกแบบที่ สาม ให้แก่ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยอุปกรณ์ที่ส่งมอบในครั้งนี้จะถูกนำไปใช้เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพ ณ ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย และส่งเสริมความสามารถในการดูแลตนเองได้อย่างเหมาะสม โดยการส่งมอบในครั้งนี้เป็นผลต่อเนื่องจากโครงการ MedChic Innovation Day สองพันยี่สิบสี่ จัดโดยคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ โดยมีหน่วยวิจัยวัสดุและนวัตกรรมทางการแพทย์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มทรล้านนา เป็นพันธมิตรทางวิชาการ ในการสนับสนุนการออกแบบและพัฒนาผลงานต้นแบบ จนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในสถานพยาบาลได้จริง ธริตีธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน